เรื่องของการประชุมระหว่างชาวนาแล้วก็รองหัวหน้าคณะคสช.ทางด้านเศรษฐกิจเมื่อวานนี้นะคะเพื่อที่จะร่วมกันหาแนวทางในการลดต้นทุน แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของต้นทุนการผลิตนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ผลการประชุมชาวนาก็พอใจถึงมาตรการในการช่วยเหลือนะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นการหารือ ซึ่งก็จะมีการช่วยในการลดต้นทุนการผลิต ห้าร้อย บาทต่อไร่ แล้วก็จะมีการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของธกสด้วยค่ะเรื่องนี้พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะคะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เมื่อวานนี้เป็นประธานในการประชุมร่วมกันกับตัวแทนชาวนาจากสามสมาคมด้วยกันซึ่งประกอบด้วยตัวแทนสมาคมโรงสีข้าวไทยสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยเมื่อวานนี้ที่ประชุมได้ข้อสรุปค่ะในมาตรการช่วยเหลือชาวนาโดยการลดต้นทุนการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าปุ๋ยเคมีค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวขั้นต่ำนั้นห้าร้อยบาทต่อไร่จากปัจจุบันนั้นต้นทุนการผลิตอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อไร่นะคะนอกจากนี้ค่ะทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ก็เสนอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับพี่น้องชาวนาโดยลดดอกเบี้ยลงร้อยละสามจากปกตินั้นเป็นเวลาหกเดือนซึ่งก็จะเร่งเสนอให้กับหัวหน้าคสช.พิจารณาเรื่องสินเชื่อนี้โดยเร็วที่สุดค่ะ
บางพื้นที่แตกต่างกันก็ประมาณสักสี่พันนิดสี่พันกว่าๆนะครับ เยอะเยอะพอสมควรครับเยอะต่อไร่นี่ก็น่าจะไม่น้อยกว่าห้าร้อยบาทประมาณนั้นรวมแล้วเท่านี้ก่อนอันนี้ไม่ใช่ตัวเลขจริงๆนะเดี๋ยวว่าว่าเราต้องไปคุยกันอีกทีนะครับแล้วก็ไปขออนุมัติต่อหัวหน้าคสช.ด้วยนะครับเราลดต้นทุนการผลิตแล้วนะเราช่วยเรื่องดอกเบี้ยแล้วเราช่วยเรื่องเมล็ดพันธุ์เราช่วยหาแหล่งเงินกู้ในอัตราต่ำแล้วเนี่ยชาวนาพอใจผมเรียนว่าวันนี้ชาวนาพอใจทั้งทุกที่มาตัวแทนชาวนาทั้ง สามสี่ สมาคมเนี่ยเขาพอใจแล้วก็ขอฝากขอบคุณด้วยซ้ำไป
ทางด้านตัวแทนพี่น้องชาวนาก็รู้สึกพอใจกับแนวทางการช่วยเหลือของคสช.ในครั้งนี้นะคะถือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงมาตรการในระยะสั้นๆแต่ว่าก็สอดคล้องกับข้อเรียกร้องของชาวนาขณะที่ทางด้านนายวิเชียรพงษ์ลำเจียกนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็ได้เสนอให้คสช.ค่ะพิจารณาการช่วยเหลือชาวนาโดยแยกเป็นกลุ่มที่อยู่นอกเขตชลประทานซึ่งก็จะมีต้นทุนการผลิตที่สูงกว่ากลุ่มที่อยู่ในเขตชลประทานค่ะ